สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับนะครับ
พบกันทุกวันในรายการอาจารย์หม่า WorldWide นะคะ
ยามเย็นเหมือนเดิมนะครับ
ค่ะ รายการที่จะทำให้ท่านรู้จักอาจารย์หม่ามากยิ่งขึ้นนะคะ
แล้วก็
แล้วก็เป็นรายการเพื่อการประชาสัมพันธ์
อัปเดตข่าวสารนะข่าวสารต่างๆเกี่ยวกับกิจกรรมเราเนี่ย
ค่ะ อืม ค่ะ
เป็น
อะไร
กลุ่มฮวงจุ้ยจะมาเนี่ยเป็นกลุ่มที่มีกิจกรรมเยอะเยอะ
ที่
นะแล้วก็บ่อยมากนะ
ทั้งปี ค่ะ
นะก็อย่างว่านะเรา
งานบุญมั่งสายมูมั่ง
อาจารย์เราขยันเนี่ย
ต่างๆนะ <laughs>
นะเพราะ
อาจารย์เราขี้เหงา
พวกเรา
จริงๆแล้วไม่ใช่ฮะ
ก็ต้อง ขยัน
อาจารย์ขี้เหงา <laughs> ชอ
ไม่เหงาหรอกอาจารย์คือเป็นห่วงพวกเรา
บ อืมอืม
นะ ก็อย่างที่บอกอาจารย์เตือนมาแล้วให้ตระหนักแต่อย่าตระหนก
ใช่
เพราะฉะนั้นวิธีการก็คือเตรียมตัวเองให้แข็งแกร่งที่สุดอะไรทำได้ทำ
อืม ค่ะ
บางครั้งคนเราเยอะไงคนนี้สะดวกวันนี้คนนี้สะดวกอย่างนี้อาจารย์ก็พยายามจัดสรรให้มัน
อืม ใช่ เผื่อว่าใคร
ได้ทุกคนน่ะ
เผื่อว่าใครไม่ว่างวันนี้ก็ไปวันอื่นนะคะเหมือนตอนที่เขาจองฝึกวิชากันนะ
นั่นแหละ
เขาก็จะมีบางคนที่สะดวกวันธรรมดาบางคนที่สะดวกวันหยุดสุดสัปดาห์นะคะก็อ่ะเลือกกันไป
ตามอัธยาศัย
อ่ะ ใช่เร็วๆนี้
ตอนนี้ มาคุยถึง
ที่จะมีงาน
อย่าเพิ่งงานเลยเอาเรื่องตื่น
เอาเดี๋ยว อยากคุยเรื่องอะไรก่อนว่ามา
ก็เรื่องที่ติดค้างไว้นะครับ
ค่ะอ๋อ
เทปที่แล้วเราคุยไปแล้วว่าการควบคุมอัปมงคลประจำปีเนี่ยมีอะไรบ้างเราก็บอกไปแล้วนะ
ค่ะ อืม
ทีนี้เราก็จะมาคุยกัน ที่สำคัญเนี่ยก็คือดาวปีดาวประจำปีเนี่ย เนื่องจากว่าเขามีอายุ1ปีเพราะฉะนั้นเขาจะให้พลังงานมากกว่าดาวยุค ต้องเข้าใจอย่างนี้เพราะว่าเวลาเขาอยู่เนี่ยมันมีช่วงเวลาสั้นเพราะฉะนั้นเขาจะปลดปล่อยพลังได้ไว
อืม อืม ค่ะ อืม
เพราะฉะนั้นโดยธรรมเนียมหรือว่าโดยหลักปฏิบัติของท่านอาจารย์เนี่ยเราก็จะต้องกระตุ้นหรือว่า พยายามทำให้ดาวปีเนี่ยมันส่งผลที่เป็นมงคลกับชีวิตเรามากขึ้น
เพราะเราควบคุมพลังอัปมงคลไปแล้ว
ทีนี้เราก็จะเพิ่มเติมแต่ทีนี้ดาวปีเนี่ยมันมีสองกลุ่มกลุ่มที่ไม่ดีกับกลุ่มที่ดี
ค่ะ เราเรียกดาวดำกับดาวขาว
เพราะฉะนั้นเราเอาพูดถึงดาวดีก่อนนะดาวดีก็คือดาว1นะครับดาว1ดาว6แล้วก็ดาว8แล้วก็อีกอันหนึ่งพ่วงมาด้วยก็เป็นดาว9 เพราะว่ามันจะทำครบชุดเลย1
ค่ะ อืม
6 8 9เนี่ยก็จะกระตุ้นให้เกิดความเป็นมงคลนะ
อืม
ทีนี้มาดูดาว1ดาว1อยู่ที่ไหนนะ
อืม
ก็4ใช่ไหม5 6 7
เราไล่ดาวหกก่อนไม่ได้นะ
8นะ
อ่ะ
เอา1เลยจะได้ไม่งง4
อ่า
5 6 7ใช่ไหม8 9 1ก็จะอยู่ทิศตะวันตก
เฉียงใต้
เฉียงใต้นะครับ1ก็เป็นดาว ที่เกี่ยวกับธาตุน้ำเรื่องของการเงินเนี่ย
ธาตุน้ำ เกี่ยวกับ การเงินซึ่งเป็นการเงินที่ได้มาจากการงานจากการทำธุรกิจนะคะ
นี่ทีนี้กรณีที่บ้านเราทำเคล็ดหมดแล้วเราควบคุมดาวบ้านไปแล้วเราควบคุม
ค่ะ อืม
คนไว้แล้วเราควบคุม จตุรทิศของบ้านเรือนไปแล้วหรือว่าเรามีการแก้โลสูพื้นฐานแล้วอย่างนี้นะครับ
อืม ค่ะ
มันก็จะง่ายในการที่เราจะกระตุ้นเพราะเราไม่ต้องไปกังวลแล้วนะ นั้นหนึ่งเนี่ยมันเป็นธาตุน้ำเราก็กระตุ้นในการใช้กล่องดนตรีที่เรามีอยู่ นะเราก็ย้ายตามไปปีที่แล้วมันอยู่ไหนเราปีนี้เราก็ย้ายไปไว้ที่ทิศตะวันตก
อืม กล่องดนตรีและน้ำหนึ่งถ้วย
น้ำหนึ่งถ้วยนั่นแหละอันนี้แค่นั้นเองสำหรับดาวหนึ่งดาวหกอ่ะ
เพราะว่าเหตุผลที่ต้องใช้กล่องดนตรีและน้ำนะคะเหตุผลเพราะว่าเวลาไปอยู่ในสอง
เดี๋ยวบาเตรียม
สองเนี่ยเป็นธาตุดินนะคะเป็นธาตุดินที่เป็นมงคล ถ้าเราต้องการจะแปลงให้เขาเป็นมงคลขึ้นมา เราก็นำเสียงโลหะ ที่ไพเราะหรือจริงๆแล้วเนี่ยบางท่านแก้ด้วยการ วางเหรียญหกหรือว่าแขวนเหรียญที่มีหกเหรียญผูกด้ายแดงเข้าไปก็ได้นะคะเพราะว่าเนี่ยก็คือจะช่วยให้แปลงจากธาตุดินกลายมาเป็นโลหะแล้วโลหะที่เป็นมงคลเนี่ยก็จะช่วยให้เกิดธาตุน้ำที่เป็นมงคลขึ้นมาได้นะคะแต่ถ้าจะให้ดีก็คืออย่างที่บอกให้มีสัญลักษณ์ของน้ำเนี่ยครบไว้ในนั้นเลยก็ดีเช่นเดียวกันหรือว่าถ้าใครนะคะเคยวางเขาเรียกว่าเคยวางดอกไม้ขาวนะ1689ก็ย้ายไปตามดาวที่เราจะพูดถึงนี้ละกัน ต่อไปนะคะดวงดาวหมายเลข6เรา <coughs> ทำอะไรปะ
นะเอาเขียนดาวก่อนดิ
โถอยู่ในหัวแล้วสิอ่ะ
เดี๋ยวก็ลืม ไม่ได้หรอก
ก็ดวงดาวหมายเลข6นะคะจะอยู่ในทิศตะวันตกนะคะซึ่งถือว่าอยู่คู่กันกับ คู่ฉายเวิร์ของตัวเองพอดีนะคะดวงดาวหมายเลข6เพราะว่าอยู่ในทิศตะวันตกนะคะ
ใช่ นั้นหกก็ไม่มีอะไรมากจริงๆนะคือปกติเราก็ตั้งอะไรที่มันเป็นมงคลอ่ะ
ค่ะ ก็ส่วนใหญ่ก็เหรียญจีน6เหรียญผูกด้ายแดงแล้วล่ะ
หรือ
ใช้ได้เลยนะคะใช้ได้เลย
ได้เลยหรือ
หรือป๋าจะเอาอะไร
บาเจอร์เลยสมมุติถ้าเป็นหกส่วนใหญ่ป่าเขาไม่ค่อยได้ทำอะไร
ส่วน
แต่ถ้าเราเข้าใจนะแล้วเราอยากจะได้อะไรที่พิเศษแล้วบ้านเรามีพื้นที่นะครับ
ค่ะ ค่ะ
1689เนี่ยเราสามารถใช้เคล็ดดอกไม้ขาวได้
ใช่เมื่อกี้เพิ่งพูดถึงนะคะเพชรดอกไม้ขาวในตำแหน่งดาว1ดาว6แล้วก็ดาว8และดาว9 นะคะ
เพราะฉะนั้น SW เนี่ยเราก็มีแจกันแล้วก็มี1ดอก
แจกันสีเหลือง
สีเหลืองใส่ดอกไม้ขาว1ดอก
อ๋อไม่แต่ตามปกติถ้าเป็นดาวหนึ่งเนี่ยอาจารย์จะให้ อาจารย์จะให้
สีขาวเลยก็ได้เพราะว่า SW มัน
เจ้ากลาง
ก็ SW มันก็เป็นดินอยู่แล้ว
ๆอ๋อได้
นะเนี่ยมันก็ได้คือถ้าเรามีความรู้เราสามารถประยุกต์ได้แหละมันคืออยู่ที่ความเข้าใจเรา
ค่ะ ค่ะ
นะพอ
ค่ะก็จัดดอกไม้ขาวแล้วก็แจกันเป็นสีตามธาตุของทิศ
ดอกไม้ขาว ใช่ นะแล้วก็ในส่วน6ที่อยู่ในทิศตะวันตกก็จัดแจกันนะแล้วก็ดอกไม้6ดอก ส่วน8เนี่ยก็จะอยู่ในทิศใต้
สีขาวนะ
ก็สีขาวเหมือนกันอันนี้168เนี่ยใช้สีขาวหมดเลย จะดอกอะไรที่จริงๆดอกกุหลาบขาวก็ได้นะดีด้วยมีกลิ่นหอมด้วย
ดีสวยสุด ใช่
แล้วก็เพิ่มความเป็นมงคลด้วยอันนี้ก็คือจะกระตุ้นความเป็นมงคลของ168
แต่ดาวเก้าอยากจะให้ใช้ดอกไม้แดง
ดอกไม้แดงใช่ใช่
แต่ตามปกติเนี่ยนะคะทุกคนเนี่ยถ้าเกิดว่าเป็นลูกศิษย์อาจารย์เนี่ยในทิศใต้เนี่ยจะมีแจกันสีเขียวและดอกไม้สีแดงอยู่แล้วในทิศใต้ซึ่งเป็นทิศประจำของดาวเก้านะคะแต่ว่า
อืม ดาวเก้า
ถ้าปีนี้ใช้ดาวจรปีก็ใช้ดอกไม้ขาว9ดอกไปเลยก็ได้
อืม
ก็คือเสริมอีกแบบหนึ่งหรือถ้าจะใช้ดอกไม้แดงก็คือตั้ง2 ทิศนะคะก็เป็นตั้ง2ทิศคือทิศใต้1ทิศ
คู่กันก็ได้นะ ที่เหนือ
ค่ะและอีก
เพราะดาวเก้ามันจะไปอยู่ที่เหนือ
ใช่
นะ เพราะมันตั้งได้หมดเลยนะเนี่ยถ้าเราเข้าใจพื้นฐานและเราเข้าใจหลักการเนี่ยมันก็ง่ายไง แต่ทีนี้บางคนไม่ได้เรียนมาก่อนก็ฟังเอาง่ายๆแล้วกันว่าเนี่ยตั้งดอกไม้ขาว นะที่ดาว168เอางี้ง่ายๆจะได้ไม่งงมาก
อืม ค่ะ
นะอันนี้ก็คือการกระตุ้นความเป็นมงคลส่วน8เนี่ยที่อยู่ในทิศใต้เนี่ยนะครับคุณสามารถเอาของเดิมที่มีอยู่แล้วก็คือภาชนะดิน ที่ใส่เหรียญเข้าไปแล้วก็ใส่น้ำเนี่ยแล้วก็เอาไปตั้งไว้ได้เพื่อกระตุ้นการเงินเหมือนกันอันนี้ก็ทำได้เหมือนกันเลย
อืม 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 ค่ะ เพราะว่าปีนี้ดาว8ไปอยู่ในทิศใต้เนี่ยถือว่าเป็นไฟที่ช่วยเสริมดินได้ด้วยนะ
นี่ ที่ใต้ เนี่ ยแข็งแรงแล้วที่เรามีเหรียญอยู่ในนั้นก็คือเพื่อเพิ่มความเป็นมงคลให้มันแล้วก็มันก็จะครบวงจรธาตุน่ะถ้าเราคนเข้าใจ
อืม
นะอันนี้ก็คือสามารถทำได้หรือ advance มากกว่านั้นนะครับ ก็สามารถใช้ ฉีเหมินนูน
อืม
นะติดไว้ในตามตำแหน่งเนี้ยดาว1ดาว6ดาว8ดาว9ได้
บางบ้านก็คงมีอยู่แล้วล่ะย้ายไปตามนั้นเลย
มี ก็ย้ายไปตามนั้นก็จะให้ผลมากขึ้นนะครับ
แต่มีฉีเหมือนนูนอย่างเดียวไม่ได้นะ
ต้องมีฉีเหมินเว้า
ในบ้านต้องมีฉีเหมือนเว้าด้วยและส่วนใหญ่ฉีเหมือนเว้านะคะเราก็จะติดในตำแหน่งสุดท้ายที่เราจะรับทรัพย์นั่นคือบนหัวเตียงนอน
ใช่ครับ ใช่ หัวเตียง นะครับหรือหลังโต๊ะทำงาน
อืม
หัวเตียงเนี่ยได้
ค่ะ ค่ะ
ถ้าส่งออกอย่างเดียวไม่มีตัวรับเดี๋ยวมันเบอมันไม่รู้มันจะไปมันไม่รู้จะไปไหนมันไม่มีที่ไป
ใช่ เออใช่ ถูก มันจะกลายเป็นการกระจายพลังไปทั้งหมดนะคะว่าจริงๆตามปกติแล้วเนี่ย ชีเหมือนนูนเนี่ยสามารถที่จะใช้สลายพลังพิฆาตหรือสลายพลังที่พุ่งมาทำลายพิฆาตปลายแหลมทั้งหมดได้ด้วยนะคะสลายพลังอัปมงคลได้
อ่า อ่า อ่า
อันนั้นส่วนใหญ่เราจะกันที่ประตูหน้าหรือว่าทิศทาง ในทิศทางที่มีพิฆาตตรงมาแต่ในการใช้ในบ้านเนี่ยจะต้องรู้จักระมัดระวังด้วยนะ
เออ ใช่ใช่ใช่นะทีนี้ก็หมดแล้วนะมงคลเอาง่ายๆแบบนี้ก่อนแล้วก็อย่าไม่ต้องซีเรียสแล้วก็ท่านอาจารย์ก็ให้พก
อืม ค่ะ
เพื่อนของ
ของกระต่ายเพื่อนของกระต่ายก็คือหมา
กระต่าย หมา
นะคะตามปกติก็
นะก็พก
เราจะให้
เคสราศีหมาเนี่ยมันมีจี้มีอะไรที่ห้องเคสเขามีขายเนี่ย
อืม ค่ะ อืม
เหมือนกับประมาณว่าพวกเดียวกันนะ
ค่ะเออ
อย่าไปทำอะไรเราเลยเราเป็นพวกกันอะไรอย่างเงี้ย
เออถูก ถูก
เหมือนสัญลักษณ์
ใช่ใช่
แปะอยู่ว่าเป็นพวกเดียวกันนะ
อ่า ค่ะ นี่เขาเรียกหมาป่าห่มหนังแกะแฝงตัวเข้ามาเป็นพวกเดียวกันนะคะเขาก็เว้นไปอันนี้ก็
อันนี้ก็ไป นะ
เป็น เทคนิคเป็นทริคมาตั้งแต่เราอยู่กับอาจารย์ตั้งแต่ต้นแล้วเนาะค่ะ
นานแล้วใช่เรามีคือครบแล้วแหละ
ใช่
แล้วก็อีกอันหนึ่งที่เตือนไว้นะครับก็คือโดยปกติเราก็จะดูดาวที่มันเป็นอัปมงคลเป็นพิเศษนะ
ค่ะ
ก็คือดาว5กับดาว 2ปีนี้ดาว5มันจะอยู่ในทิศตะวันตกเฉียงเหนือ
อืมค่ะ อื
นะครับเนี่ยนี่ก็
มโอ้โห ต้อง
ทีนี้ถ้าบ้านไหนแก้โหลสู่พื้นฐานอยู่แล้วไง
ระวัง ก็
เช่นมีเทพเจ้าตั้งอยู่แล้วเนี่ยก็
อ่านแล้วไป
มันก็จบไง
ค่ะ
ใช่ไหมเนี่ยมีผีซิ่วอยู่แล้วเนี่ยมันก็จบไปแล้วเนี่ยอันเนี้ยมันการถึงบอกว่าเวลาเราแก้ไขที่
อืม อืม แก้โหลสูไปเลย
การ วางโหลสู่ไว้เนี่ยมันก็จะบรรเทาเรื่องร้ายๆไปได้เยอะมากเลยในกรณีที่
ค่ะ เพราะว่าเพราะว่าเดี๋ยวถ้าดาวห้าอยู่ในเรื่องของเฉียงเหนือเนี่ยก็คือ
เราหลุด
ผู้ใหญ่
โอ้เจ้าบ้านเนี่ยซวยอ่ะ
ผู้สูงอายุเจ้าบ้านใช่เจ้าบ้านอ่ะเจ้าบ้านโดนก่อนนะคะแล้วก็ส่วนใหญ่
รับก่อนอ่ะแล้วมันจะมีเรื่อง
ผู้ใหญ่ผู้ชายหรือว่าผู้สูงอายุชายในบ้านเนี่ยก็ปัญหาจะเยอะนะคะแล้วก็จะมีเรื่องไปถึงโอ้
ใช่ แล้วมันเป็นเรื่องที่
คน เยอะอ่ะ
เกิดแบบปัจจุบันทันด่วนนะนั่นหมายถึงดาว5เนี่ย
อืม
จริงๆขอบเขตของมันหรือหน้าตามันนะป๋าอธิบายให้เขาเห็นภาพคือมันคือดาวอุบัติเหตุอะ
อืม
ซึ่งมันเป็นอุบัติเหตุที่มันเกิดขึ้นได้ทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นโรคอย่างเนี้ย
อุบัติเหตุอุบัติภัย
อุบัติภัยรถชนก็มีเป็นโรคแบบอยู่ดีฟุบเป็นโรคหัวใจเลยอย่างเนี้ยที่มีลูกศิษย์อาจารย์วันก่อนก็เป็นเนี่ยนะ
อ่า ค่ะ ใช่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 
ถ้าอาจารย์ไม่ช่วยก็ไปแล้วเนี่ย
อืม
ก็เนี่ยเพื่อความประมาท เพราะฉะนั้นเนี่ยเข้าใจแล้วก็ไม่ต้องกลัวควบคุมได้ทั้งหมดนั่นแหละเพียงแต่เราต้องมีความรู้มากแค่นั้นเอง
ถ้าใครยังไม่เคยแก้ดาวนี้นะคะ
อีก
ง่ายที่สุดเหรียญจีนหกเหรียญผูกด้ายแดงแต่จะอัปเกรดกว่านั้นได้ตั้งแต่
ผมเหรียญ 168
ผีซิ่วอ่ะผมเรียนลงไปก็ได้จะผีซิ่วเต่ามังกรอะไรก็ได้ที่เป็นถูกต้อง
เจดีย์ 5 ธาตุ ได้หมดเลยที่มันเป็นโลหะนะ
จริงๆเจดีห้าท่าก็ดีนะ
ดีก็
วางเข้าไปเลย
กระตุ้นไว้
วางได้ทั้งปีอ่ะเอ้ยวางได้ตลอดื
ห ร อไม่อย่างนั้นเนี่ยก็เอาวัตถุมงคล8ก็ได้ใหญ่ไปเลยอย่างเนี้ยมันเนี่ยถ้าเราเข้าใจแล้วมันง่ายไงมันเรามีของอะไรเราก็ใช้ได้
อ่ะ อืม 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 ค่ะ ถูก คือต้องเข้าใจว่าเราต้องการแปลงดินให้เป็นโลหะที่เป็นมงคล เพราะฉะนั้นเวลาจะเป็นโลหะที่เป็นมงคลเนี่ยเราก็ต้องหาสัญลักษณ์ที่มันใช่ที่มันถูกต้องนะคะอืม
นั่นแหละ เป็นมงคล ถูกต้องนะ แล้วอีกอันหนึ่งที่ต้องเตือนไว้เนี่ยเราก็ให้ระมัดระวังเพราะว่าคือดาวสอง
ค่ะ คือ อ๋อดาวสองคือดาวเจ็บป่วย
มันเป็นเรื่องของเจ็บป่วยแล้วมันดันไปอยู่ในตะวันออก
จริง โอ
ซึ่งตะวันออกเป็นเรื่องของสุขภาพ
้เป็นเรื่องของสุขภาพใช่ใช่ใช่
ใช่ เพราะฉะนั้นมันก็จะเจาะจงลงไปเลยว่ามันก็จะมีปัญหาเรื่องสุขภาพเนี่ย
ปีหน้าเนี่ยผู้ชายจะโดนหนักนะดาวที่เป็นเพศชายเนี่ย
อัปมงคลอ่ะ
เยอะมากเลยทีนี้บ้านไหนที่ไม่มีผู้ชายเนี่ยก็เป็นสุขภาพของคนในครอบครัวนะคะหรือเป็นเรื่องเกี่ยวกับการคือเรื่องเกี่ยวกับครอบครัวเนี่ยหรือการขยายตัวการเจริญเติบโตเนี่ยจะเยอะมากแต่ปัญหาสุขภาพเนี่ยจะชัดเจนที่สุด
ใช่ อันนี้พอสังเขปนะครับ
อืม
อยากรู้ก็เหมือน เหมือนที่เราไปบรรยายมานะต้องอุบไว้ก่อนแล้วก็
ค่ะ อืม
เจอค่อย มาฟังกันตอนหน้า
ค่ะ
ทีนี้มาเข้าสู่ช่วงประชาสัมพันธ์นะ ก็อย่างที่บอกไว้ว่าก่อนเนี้ยตอนนี้เราจะมีเข้าสู่ฤดูกาลที่เราจะไหว้ครูใช่ไหม
ค่ะ ดู
ท่านอาจารย์ก็ส่งให้ป๋าไปช่วยที่เชียงใหม่ก่อนนะครับ
ร่างก็ได้ค่ะดูการเตรียมงานนะคะ ก็ไปกัน
เนี่ยเราเห็น งานไหว้ครูแบบนี้มันไม่ใช่ครั้งเดียวนะมันต้องไหว้มีหลายรอบ
ไหว้กันคือต้องเตรียมก่อนแหละอย่างที่บอกครูต้นครูเก้านะต้องไหว้ก่อนแล้วก็ป๋าเนี่ยไปตอนค่ำนะคะก็เตรียมงานจนถึงเที่ยงคืนเพื่อที่จะเริ่มไหว้กันตอนตีหนึ่งนะคะ
เตรียมก่อน ก็เลย ใช่เนี่ยแล้วก็
เตรียมเหมือนกับบวงสรวงไหว้ครูตอนตีหนึ่ง
ไหว้ครูไม่เกี่ยวแล้วนี่โควิดแล้วนี่มานี่เห็นไหมเนี่ยก็ไหว้ครู
อืม
นะนี่ก็คือบรมครูทั้ง10เหมือนกันนะครับก็เนี่ยก็จัดนี่
โอ้เข้าพิธีอีกรอบนึง
เขาพิธีไหว้ครูด้วยโอ้หลายรอบหมดนี่
หลายรอบนะ กลัวไม่ขลัง
ครู
อ๋อโยงด้วยนะคะ
เดี๋ยวครูทั้งหมดนี่แหละครับเราก็ต้องไหว้ก่อนเนี่ย
ค่ะ อืม
ก็ทำพิธีเหมือนกับที่เราทำที่บ้านภูเขานั่นแหละ
จัดครบจัดเต็มเหมือนกันจัดเต็มจัดครบไม่ผิดเลยนะคะ
จบใช่ใช่ทุกอย่างเหมือนกันนะเนี่ย มีจุดเทียนเหมือนกัน
เขาได้โอ้ ได้ยินข่าวว่าจุดเทียนจนแทบจะเผาวัดได้อยู่แล้ว
เยอะมากเยอะมากก็ต้องทำพิธีการก็เหมือนกันไหว้เหมือนกันเลย
ค่ะ โอ้โห โอ้ไม่น่า
นะครับ
นี่สวดทั้งคืนตั้งแต่ตีหนึ่งถึงกี่โมงคะป๋า
ทุกอย่างเหมือนกัน ประมาณตีเกือบตีสี่เนี่ยกว่าจะเสร็จงานเนี่ย
โธ
เห็น่ไหม
อืม
เราก็ทำพิธีกันนะมีมหรสพมีแห่มีอะไรหมดเลย
ค่ะ ปีพาท
มีพาดมี
วงมโหรีวงใหญ่เลยด้วย
นะ นั่นแหละ
ค่ะ
แล้วก็
ตอน
อันนี้เพื่อหนึ่งคือคนที่มาทำพิธีให้ท่านอาจารย์เนี่ยอย่างพระธิการยอดเนี่ย
ค่ะ อืม
ท่านก็จะต้องอัญเชิญครูมาก่อนเพราะว่าตอนืที่เราไหว้เนี่ยท่านไม่ได้ไหว้ด้วย
อ ม อ๋อ
ท่านมาเป็นคน
ค่ะ
ผู้ดำเนินการเหมือนว่าเป็นผู้ทำพิธี
ค่ะ
ให้พวกเรา
อืม
ให้ท่านอาจารย์เพราะฉะนั้นท่านก็ต้องเตรียมตัวมาก่อน
อืม
นะอันนี้คือการเตรียมตัวอย่างแรก
ผู้อ่านองค์การ
แล้วบังเอิญวันที่เราเลือกที่จะไปทำพิธีเนี่ย
ค่ะ
มันก็เป็นวันดี
อืม
นะครับที่พวกเราบูชาพญาปุณกะยักษ์มาเนี่ย
เพื่อที่จะซ่อมแซมหลังคาวิหาร
เพื่อจะซ่อมแซมหลังคาเนี่ยใช่ใช่
นะคะวิหารเรียกวิหารนะ ค่ะ
ก็ได้จำนวนหนึ่งและเรียบร้อยนะ
ครบหมดแล้ว
ครบหมดแล้วนะครับ
ทำท่าว่าจะเกินแต่ไม่มีครบ
ไม่ได้
ไม่ได้ไม่รับนะคะรับไม่ได้เลยอืม
นะ ไม่รับ เพราะฉะนั้นเนี่ยปัจจัยที่ท่านอาจารย์ ออก ยาครูให้ทั้งหลายเนี่ยนะที่เป็นมวลสารสำคัญเนี่ย
ค่ะ อืม
มอบให้ไปกับทางวัดทางวัดก็เอาไปหล่อเป็นพญาปุณกะยักษ์เนี่ยครับ
ค่ะ
แล้วก็เปิดโอกาสให้พวกเราบูชาเป็นของตอบแทนนะในกรณีที่พวกเราช่วยกันบูรณะหลังคาวิหารเนี่ยนะครับก็ได้ครบตามจำนวนแล้ว
อืม ค่ะ
ตอนนี้กลมๆก็คือ100องค์เนี่ยก็คือประมาณ3ล้านก็ได้เท่ากับปัจจัยที่
อืม จะต้อง
เดิมที่เราตั้งงบไว้ว่าหลังคาเนี่ยมันควรจะใช้เงินประมาณนี้นะครับ
ทำซ่อมแซมประมาณนั้น ก็หลังคานี้ก็อายุนานเต็มทีเหมือนกันนะ 80 ปีได้มั้งค่ะ
นานเต็มทีแล้ว ใช่ครับแล้วก็เป็นการสร้างแบบเมื่อก่อนเนี่ยก็ไม่ได้แข็งแรงอะไรมากมายมันก็
อ๋อ
ถ้าออกมาดูข้างนอกเราจะเห็นเลยว่ามันเริ่มย้อยแล้วตกท้องช้างแล้วนะครับเพราะฉะนั้นน้ำ
อ๋อ ค่ะค่ะ ก็ต้องทำโครงสร้างใหม่ด้วยสิเนาะ
มันก็รั่วมานานแล้วใช่ ทีนี้ความยากก็คือรื้อยังไงไม่ให้ภาพจิตรกรรมข้างในเสียหาย อันนี้ก็เป็นความยากลำบากนะ
อ๋อ ค่ะ แล้วคนเหนือนี่เขาถือนะ
ใช่ใช่ใช่
จะรื้ออะไรที่เป็นสาธารณะหรืออะไรที่เป็นของวัดเนี่ยค่ะ
เขาเรียกว่าต้องมีถอนไง นะเนี่ยอันนี้สำคัญ
จะต้องมีทำพิธีก่อน ค่ะ
ตอนแรกเราก็ไม่เข้าใจว่าเฮ้ยมันทำไมต้องซีเรียสขนาดนี้ต้องมีพิธีอะไรอย่างนี้นะใช่
ดูซิ ค่ะ เออ ทำไมพระอาจารย์ต้องรอเลิก
ก็คือเขาเชื่อกันว่าเนี่ย
อืม
ไอ้คนที่ทำบุญมาก่อนเนี่ย
ค่ะ
นะที่รวบรวมเงินสร้างวิหารหลังนี้มาเนี่ย
อ๋อค่ะ
มันมีความรู้สึกที่เป็นอัตตาของตัวเองยึดติดอยู่กับวิหารหลังนี้
อ๋อเหรอเออ
เหมือนเราทำบุญแล้วเราระลึกถึงวิหารเฮ้ยเราเคยทำบุญนะแต่ไม่ใช่โหจะมีสักกี่คนเหมือนท่านอาจารย์ทำแล้วก็ปล่อยไง
แล้วอืม อืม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 
หรือ นึกถึงแต่ไม่ได้ยึดติด
อืม
แต่บางคนเนี่ยเป็นผู้เฒ่าผู้แก่เป็นเงินที่แบบ ชาวบ้านเนี่ย
เก็บมาทั้งชีวิตจริงๆแล้วบางทีเป็นบุญใหญ่บุญใหญ่ครั้งสุดท้ายของเขาอะไรแบบนี้
แล้วเขาอยากทำบุญอ่ะแล้วเขาก็ทำไปแต่ว่าบางทีเขาละวางไม่ได้เขาจะมายึดติดอย่างเงี้ยมันก็จะม
อ๋อ อ๋อี
พวกเนี้ยแฝงอยู่
เขาคิดว่าเหมือนกับมาเฝ้าอะนะ
จิต จิตมันก็จะ
จิตมาผูกติดกับสิ่งนั้นอืม
ไปผูกติดอันนี้อยู่ทีนี้พอเราไปรื้อของเขา
โอ้เขาโกรธ
เขาก็จะไม่พอใจแล้วทีนี้มันเนื่องจากมันเป็นหลังคามันมีความสูงมีความเสี่ยง
อ๋อ
มีอุบัติเหตุหลายๆอย่างเนี่ย
ก็เกรงว่าถ้าเกิดว่าการซ่อมแซมแล้วอาจจะเกิดอุบัติเหตุกับช่างหรือว่าเกิดเหตุอันไม่คาดคิดหรือ
ใช่ใช่ใช่
ทำใหม่แล้วไม่เสร็จ
ใช่มันก็จะมีปัญหา
อะไรประมาณนั้นอ๋อ
เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมีการถอนไปขอก็คือขอขมานั่นแหละเอาง่ายๆ
อืม พูดง่ายๆว่าขอขมาหรือถอนอาถรรพ์
ก็ไปเรียนไปบอกทีนี้
บอกกล่าว
บอกกล่าวแล้วก็ขอ เอาชาวบ้านเอาพระธรรมดาก็ไม่ได้
ก็ เดี๋ยวคุยไม่รู้เรื่องไม่ยอมฟัง
บารมีไม่ถึง
นั่นไงอ่ะทีนี้ทำไง
วันนี้ต้องไปรบกวนครูบามา
อ๋อ
นะเราก็ต้องไปนิมนต์กราบนิมนต์ครูบาพรชัยมาเพื่อให้มาเป็นประธานในพิธี
ค่ะ โอ้จะเอา
เพื่อมาเจรจาเนี่ยมีครูบาก็มาทำพิธีให้นะ
แม่ก็นึกว่าพระฎีกาท่านจะทำเอง
เนี่ย ไม่ได้
ไม่ได้
นะ
ท่านว่า
ครูบานี่ก็ตอนแรกครูบาตั้งใจจะไม่ลงมา ทำพิธีที่ข้างล่างวัดแล้วเพราะเรื่องสุขภาพครูบาไม่ค่อยดีนะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
แต่ว่าครั้งนี้มันจำเป็นเพราะว่าครูบาเนี่ยก็ผูกพันกับวัด
เดี๋ยวเรียกครูบาเนี่ยต้อง
ครูบาพรชัย
บอก ค่ะครูบาพรชัยจากพระพุทธบาท400วัดพระพุทธบาท 400 นะคะ
นะครับ เป็น พระพุทธบาทสี่รอย เนี่ยครูบา
ท่านเป็นผู้บุกเบิกตั้งแต่แรกเลย
บุเบิก ใช่แล้วก็ท่านก็มีความผูกพันกับท่านยอด
ค่ะ
กับวัดนี้มาช่วยสร้างมาช่วยอะไรเยอะแยะละนะ
อ๋อค่ะค่ะ
ทีนี้พอท่านยอดไปนิมนต์ก็ครูบาก็รับนิมนต์มาแล้วก็มาทำพิธีให้
อืม ก็เหมือนเป็นห่วงลูกศิษย์ลูกหานะอืม
ก็ทีนี้ก็มาขอขมาแล้วก็ฝากมาถึงพวกเราด้วยนะ ก็ก่อนที่พอป๋าไปเจอครูบาก็บอกว่าฝากขอบคุณนะฝากอนุโมทนาบุญกับท่านอาจารย์มา
โอ้ยอนุโมทนาสา
เรียกอาจารย์มา
ธุ เรียกอาจารย์มาอ๋อ
ฝากอนุโมทนาบุญกับอาจารย์หม่าแล้วก็คณะศิษย์ด้วยนะที่
ค่ะ ค่ะอ๋อ
ร่วมมือกัน ซ่อมแซมวิหารหลังนี้ให้อยู่ว่าใช้คำว่าให้อยู่คู่พุทธศาสนาไปครบ
อืม อืม
ขวบของพุทธศาสนาคือ 5,000 ปี
โอ้โห
ให้เราก็ช่วยกันโมทนาบุญนี้
แหมให้เรา
ด้วยกัน
อนุโมทนาร่วมกันนะคะอนุโมทนาบุญร่วมกันได้สำเร็จแล้ว
นั่นแหละ เนี่ย อันนี้ป๋าให้ดูยอดนิดหนึ่งนะอันนี้คือยอดที่เราได้เงินมาทั้งหมดแล้วนะ
ไหนคะ อ่าก็อันนี้คือในสมุดบัญชีที่ท่านเปิดต่างหากเลยนะคะค่ะ
ใช่ใช่อันนี้เปิดไว้สำหรับซ่อมแซมวิหารนะตอนนี้ก็คือมี
ค่ะ
3,030,000
อืม
แล้วมีคนโอนเศษมาด้วย 1,000 กว่าบาทเนี่ยนะ
อ่ะก็ดี
ก็อันนี้ก็คืออันนึงแหละแล้วเดี๋ยวเราก็รีบๆทำไปแล้วก็ดูว่ามันจะเสร็จเมื่อไหร่
ก็ดี ค่ะ อืม ค่ะ
เดี๋ยวพอเสร็จเนี่ยพวกเราคงมีโอกาสสมโภชกัน
อืม
ส่วนความคืบหน้าในการบูรณะหรือในการทำอะไรเนี่ยเดี๋ยวช่วงไหว้ครูเนี่ยป๋าก็จะ
ส่งข่าวมาเรื่อยๆแล้วเอา
เล่าให้ฟัง
รูป
ใช่ใช่ใช่ นี่แล้วก็ ไหวไหมเมื่อวานนี่วันนี้รื้อไปได้แถบหนึ่งแล้ว
นะ โอ้ไวมากไวมากลงมือไวมาก
นี่เราก็รื้อไปแล้วแถบหนึ่งนะแล้วก็เอามาทำความสะอาด ก็ใช้วิธีประหยัดนะเราไม่ได้ทิ้งนะไม่ใช้กระเบื้องหลังคาเก่า
ฮะ เอาจะใช้ อ้าวเหรอคะก็ใช้กระเบื้องเก่าที่ยังมีอยู่
ใช่
ที่ไหนพังก็เสริมเหรอ
เสริมเอาส่วนที่มันพังมันคือแปรไอ้ที่ตัวรับน้ำหนักมันเป็นไม้เก่าแล้วมันก็ย้วย
อืม กระเบื้องหลังคาไม่มีปัญหาแต่ว่าตัวคานตัวอะไรเหรอ
กระเบื้องหลังคาก็โอ้เราใช้คนลำเลียงมาค่อยๆใช้คนลำเลียงมาถอดแล้วก็
โอ้โห
ขนมาเพราะว่าต้องระมัดระวังมากทำ
ค่อยทำมากเพราะมันก็เป็นของเก่าของโบราณ
สุ่มสี่สุ่มห้าไม่ได้ ถ้ามันตกลงมามันทะลุ ฝ้าก็พังอีกก็ต้องยุ่งอีกนะเพราะฉะนั้นในการซ่อมแซมมันต้องระมัดระวังมากแต่ว่ามันจะมีบางส่วนที่เป็นงานประติมากรรมงานศิลป์เนี่ยอันนั้นเดี๋ยวไว้ตอนไหว้ครูไปจะแจ้งให้ทราบนะ
อ๋อ งานเยอะนะเนี่ย ค่ะ อืม
สำหรับใครที่อยากจะร่วมทำบุญนั้นนะที่มีโอกาสสร้าง
บูรณภาพจิตรกรรมเหรอคะ
วิหารเนี่ยไม่ใช่
ฮะ
เพราะว่าเวลาเรารื้อมาแล้วเนี่ยสิ่งที่ต้องเปลี่ยนคือช่อฟ้าใบละกา
อืม อ๋อ
แล้วก็เป็นช่อฟ้าใบละกาที่ไม่ได้หาทำได้ง่ายๆนะครับอันนี้ก็
อืม
จะได้เดี๋ยวจะบอกบุญมานะเตรียมรวมกันไว้แล้วก็
ต้องบอกว่าอย่าจองเป็นประธานคนเดียวด้วยนะคะ
ใช่มันก็ต้องแบ่งๆกันร่วมๆกัน
ส่วนใหญ่เขาบอกว่าเขาจะให้อยากจะมีบริวารอยากจะมีเพื่อนฝูงกัลยาณมิตรเนี่ยต้องทำบุญร่วมกัน
ก็ไปร่วมกัน ใช่
อืม
นะอันนี้เป็นความคืบหน้าในการทำบุญของพวกเรานะป๋าก็อนุโมทนาบุญกับ101ท่านด้วยนะ ที่ได้ร่วมบุญมานะครับแล้วก็ขอให้กุศลที่เราตั้งใจทำดีเนี่ยก็ส่งเสริมแล้วพวกเรานะ
นั่นแหละ
เหมือนเนี่ยมีหลังคาก็
คุ้มอยู่
มีเกาะคุ้มกันไฟ
ท่านอาจารย์บอกว่านี่เหมือนการสร้างวิมาน ไว้ให้ตัวเองภายหลังจากที่อะไรไปแล้วด้วยนะคะแต่ว่า
ใช่ใช่
whatever เอาแค่ว่าตอนนี้ก็ถือว่า เราได้มีผู้ปกป้องคุ้มครองแล้วล่ะเหมือนในวิชาฮวงจุ้ยเลยนะหลังคาเนี่ยเป็นสัญลักษณ์ของผู้ปกป้องคุ้มครองนะเพราะฉะนั้นตึกแถวที่ไม่มีหลังคาเนี่ยคือคุณขาดตรงนี้เลยต้องช่วยตัวเองอย่างเดียว
นะ ผู้ป้องคุ้มครองนะครับ <laughs> อ้าวอันนี้ก็ยินดีแล้วก็โมทนากับทุกท่านด้วยส่วนบางคนนะครับตอนนี้ก็เริ่มทยอยไปรับ
ค่ะ
พญาปุณกะยักษ์แล้วนะใครที่อยู่แถวนั้นหรือมีโอกาสผ่านไปที่เชียงใหม่ก็สามารถแวะรับได้ที่วัดบวกเป็ดนะ
ค่ะ อืม
จนถึงประมาณสิ้นเดือนก่อนสิ้นเดือนนะครับเพราะหลังจากนั้นเราจะขนทั้งหมดเนี่ยลงมาทำพิธีร่วมกันกับงานไหว้ครู
อืม
แล้วผู้ที่มาจองไว้ลงชื่อไว้เนี่ยนะครับมารับได้ที่งานไหว้ครูเลย
จะไปรับเนี่ยก็ต้องมีหลักฐานนิดนึงนะติดต่อต้องใช
ก็เตรียมสลิปตัวเอง่ที่โอนเงินมาให้นะเต็งป่ามีรายชื่อแล้วแหละ
ถูกต้องค่ะ ใช่ค่ะ
แต่เมื่อมันอาจจะตกหล่น 2-3 ชื่อตอนนี้นะเดี๋ยวต้องไป
อืม
confirm ยอดกระทบกัน
อย่างน้อยสุดก็แจ้งป๋ามาก่อนนิดนึงนะคะแล้วก็ป๋าจะได้ใช่ต้องแจ้งต้องแจ้งใช่
ที่ไปรับที่วัดต้องแจ้งนะไม่แจ้งไม่เจอนะ ส่วนที่มารับที่งานไหว้ครูก็เตรียมหลักฐานมาแล้วก็มารับพร้อมกันได้ที่งานไหว้ครูนะครับก็ยินดีกับทุกท่านแล้วก็อนุโมทนานะใครช้าหลายหลายคนมาบอกป้ามีอีกไหมไม่มีแล้วอันนี้ถือว่าเป็นสุดยอดในสายของพนันชนะนะ
ค่ะ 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 อืม
ปุณกะยักษ์เนี่ยชนะกระทั่ง
ใคร
พระอินทร์
โอ้ย พระอินทร์เคยชนะใครมั่งถามก่อนพระอินทร์เคยชนะใครมั่งคะอินทราธิราชเนี่ยฮะ
<laughs>
ดูแบบว่า
นะชนะ3 โลกอ่ะชนะหมดเลย
ฮะ ตำนานไหนก็แพ้
ไอ้นี่มันแจ้
ต้องไปขอตัวช่วยตลอดเลยอะพระอินทร์อะเอ็นดูเนาะค่ะ
อ้าว วันนี้นะอัปเดตกิจกรรมดีๆให้พวกเราฟังได้เยอะแยะแล้วก็อีกส่วนอีกอันนึงนะก่อนจากการ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
อาจารย์เปิดรอบพิเศษให้นะครับทนการเรียกร้องไม่ไหวแล้วก็
เรื่องอะไร
เรื่องอะไรก็คือมีลูกศิษย์ที่มาไหว้ครูแล้วเขาจะต้องการทำแซกี
ค่ะ อ๋อ
เพราะฉะนั้นอาจารย์เลยเปิดรอบวันที่31มกราคมให้เป็นพิเศษนะครับ
อืม ค่ะ
สนใจถ้าอยากจะทำแซกีรอบนี้นะให้ทันนะครับก็ติดต่อไปที่คุณโอ
ค่ะ
เบอร์คุณโอคือ 0818104229โทรเลย
โทรเลยนะคะไม่ต้องส่งไลน์นะคะเพราะว่าคือ
ไม่ต้องส่ง เพราะว่าหลายโอเขาเต็มมากอ่ะคุณต้องโทรไป่แจ้งเขาก่อนเดี๋ยวเขาจะนัดแนะเอานะ 0818104229จะเปิดทำพิธีให้ในวันที่ 31 มกราคม
ใช โทรเลยโทรเลย ค่ะ แล้วขออะไรนิดนึงได้ไหมคะขออะไรนิดนึงได้ไหมคะ
ครับ
เวลาคุยกับคุณโอแล้วเนี่ยฝากคุณโอถ้าหลายบางคนนะฝากคุณโอเรียนถามท่านอาจารย์ว่าทำที่ไหนดีเนี่ย
อย่าเปลี่ยนอย่าเปลี่ยน
ตัดสินใจไปแล้วท่านอาจารย์ฟันธงมาแล้วว่าทำที่นี่ดีกว่าเพราะยังไงเนี่ยคุณโอต้องส่งข้อมูลให้อยู่แล้ว
ใช่
แล้วไปคุยกับใครไม่รู้จ้ากลับมาบอกว่าคุณโอขอเปลี่ยนได้ไหมคะคนนั้นว่าอย่างนี้คนนี้ว่าอย่างนั้นคุณจะเชื่อคนอื่นยิ่งกว่าอาจารย์ได้อย่างไรถูกไหม
แล้ว ใช่ใช่นะเพราะว่าทุกหลุมเนี่ยอย่างถามป๋ามาแล้วหรือว่าแจ้งโอไปแล้วโอก็จะส่งถามท่านอาจารย์นะเพราะฉะนั้นคำตัดสินหรือสิ่งที่บอกเนี่ยมันมาจากท่านอาจารย์
อย่าย้ายไปย้ายมา อืม ใช่ ถูกต้อง
เพราะฉะนั้นอย่าทำย้ายแล้วย้ายเนี่ยมันเป็นเรื่องยุ่งยากมากนะ
ใช่
ถ้ามันเป็นตู้ทองคำมันไม่มีปัญหาอะไรเพราะว่ามันมีสำเร็จรูปอยู่แล้วแต่ถ้ามันต้องเป็นการขุดหลุมเนี่ยบางทีเราทำให้ไม่ทันจริงๆนะครับแล้วก็มันเกิดความเสียหายสำหรับคนอื่นด้วยนะเพราะฉะนั้นจองแล้วก็ให้หนักแน่นนะครับ
อืม ค่ะ เพราะเขาต้องประสานงานหลายฝ่ายนะค่ะ
เราเริ่มต้นด้วยความหนักแน่นนะ
ใช่ถูกต้อง
ถ้าเราเริ่มต้นด้วยความลังเลมันก็จะเกิดความลังเล
อย่าเปลี่ยนไปเปลี่ยนมา ค่ะแล้วคำของท่านอาจารย์คือที่สุดนะคะคำของท่านอาจารย์คือที่สุด
นะ
คนอื่นไม่สำคัญเท่าท่านอาจารย์อีกแล้วนะบอกเลย
โอเคอ่ะวันนี้เราสองคนไปก่อน
สวัสดีค่ะ